กลับมาคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะคะ วันจันทร์แบบนี้เราต้องไปดูกันนิดนึงว่า ดาราซูเปอร์สตาร์แต่ละคนที่เขาแบบโด่งดังในประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยผ่านพ้นอะไรมาบ้าง
ค่ะ ใช่แล้วนะคะเป็นเส้นทางแห่งดวงดาวของแต่ละคน แม่มาดูกันดีกว่านะคะวันนี้วินาทีดาวของเราจะเป็นใครกันค่ะไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ
วินาทีดาวของเราในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปย้อนวันวานกับสาวคนนี้ค่ะสาวที่เขาบอกกันว่าหน้าตาถอดออกมาจากตุ๊กตาบาร์บี้เลยใช่แล้วล่ะค่ะสาวขวัญ อุษามณีนั่นเองคุณผู้ชมคงอยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าสาวน้อยคนนี้เขาเข้ามาโลดแล่นในวงการบันเทิงบ้านเราได้ยังไงไม่รอช้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าสาวน้อยคนนี้เขาเข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุเพียงแค่3 ขวบเท่านั้นเธอเริ่มถ่ายโฆษณาถ่ายแบบมาตั้งแต่เล็กๆโดยไร้สังกัดแต่อย่างใดส่วนมากก็เป็นการเล่นละครและถ่ายโฆษณาสินค้าเด็กและสินค้าวัยรุ่นทั่วไปค่ะจากนั้นเธอก็ตัดสินใจเซ็นสัญญากับทางวิกหมอชิตและได้เล่นละครเรื่องสาวน้อยในตะเกียงแก้วภาค 2 ตอนแม่มดน้อยตัวป่วนงานนี้เล่นเป็นนางร้ายแสนแสบประกบคู่กับสาวปูไปยาขอบอกว่าเรื่องนี้ฮอตฮิตคนติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยละค่ะมั่นใจเลยว่าคงไม่มีใครพลาดชมแน่นอนค่ะด้วยความสามารถในการแสดงทำให้เธอถูกผลักให้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกในเรื่องต่อไปทันทีสาวขวัญได้รับบทนางเอกเรื่องอกธรณีซึ่งละครเรื่องนี้ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆต้องขอบอกเลยนะคะว่าละครเรื่องนี้มีเรตติ้งสูงสุดแห่งปีสามารถโกยเรตติ้งถล่มทลายแซงละครเย็นละครหลังข่าวทุกช่องแถมเป็นละครที่เพิ่มตอนถึง50 ตอนด้วยละค่ะโอ้ยอย่างเงี้ยเรียกว่ากระแสดีไหมล่ะคะจากนั้นสาวคนนี้ก็ได้ตอกย้ำความแรงของตัวเองด้วยการรับละครเรื่องคิงก็ลาขาก็แรงประกบคู่กับหนุ่มออยธนางานนี้ก็ดังเปรี้ยงเหมือนเคยอีกทั้งยังสร้างประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะละครเรื่องนี้ทำเรตติ้งที่สูงสุดแห่งปีเหมือนกับละครเรื่องอกธรณีที่สาวขวัญเคยทำเอาไว้เดะแถมเรื่องนี้ยังมีวลีเด็ดแม่ไม่ปลื้มจบออกมาให้พูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองอีกด้วยเลยค่ะ
เวลาเราปรับความเข้าใจกันนะครับ หน้าตาเราก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เอา แม่เพิ่งรู้นะเนี่ยเอางั้นก็ กันแม่ไปนะหนูนิดนะ เดี๋ยวค่ะ ถ้าตะวีรังแกอะไรแกล้งอะไรต้องบอกแม่นะจ๊ะ
อ๋อค่ะ นิดจะรายงานคุณแม่ทันทีเลยค่ะ
งั้นก็จบ
ไหนคุณทิพย์
ฉันจะไปอยู่โรงพยาบาลจบ
จากละครเพียงไม่กี่เรื่องสาวคนนี้ก็สามารถดึงเรตติ้งให้ช่องได้อย่างคาดไม่ถึงทำให้เธอเนี่ยขึ้นแท่นเป็นลูกรักของทางช่องทันทีมีละครต่างๆป้อนให้สาวขวัญอย่างไม่ขาดสายซึ่งแต่ละเรื่องก็ประกบคู่กับพระเอกชั้นแนวหน้าของทางช่องทางนั้นเลยเลยค่ะเล่นละครไปก็เยอะแต่ก็ไม่เคยมีกระแสจิ้นกับใครสักทีจนกระทั่งสาวคนนี้ได้มาประกบคู่กับหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์
คุณกำลังทำความผิดอย่างร้ายแรงด้วยการลักพาตัวฉันมาแล้วก็มากักขังฉันไว้ที่เนี่ยคุณทำแบบนี้เพื่ออะไร
เจ้าสาวแสนสวยของผม
ถ้าเกิดคุณเข้ามาใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนะฉันจะสู้แล้วนะ
ไหนลองเรียกพี่สิ พี่ราก เหมือนที่คุณเรียกพี่ภาคของคุณไง
พี่อย่างเงี้ยอยากเป็นพี่ภาคขึ้นมาแล้วเหรอ
ผมไม่ได้อยากเป็น แต่คุณต่างหาก ที่อยากให้ผมเป็น
แล้วต่อให้มันยังไม่ตายนะ คุณคิดเหรอว่ามันอยากจะกลับมาเหยียบที่นี่อีกฮะคุณหญิง
แล้วฉันต้องอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหน
จนกว่านายพากรจะตรอมใจตาย
นี่คุณ อย่าเอาความรู้สึกของคนอื่นมาอ้างเป็นความชอบธรรมที่ทำให้ตัวเองทำเรื่องเลวร้ายเหล่านี้ได้ไหม คุณไม่มีวันรู้จักหัวใจของคนอื่นได้ดีเท่ากับเจ้าของหัวใจของเขาหรอก
ไม่มีใครรักในภาคจริงหรอกครับ
งานนี้เคมีเขาตรงกันแบบสุดๆจนทำให้เกิดกระแสจิ้นของทั้งคู่ขึ้นมาบางก็ว่าหนุ่มอ๋อมเขาขายขนมจีบให้กับสาวขวัญอยู่และดูเหมือนว่าสาวขวัญก็จะมีใจให้ซะด้วยแฟนเก่าก็ยิ่งกรี๊ดกราดกันไปใหญ่เชียร์ให้คู่นี้เขาเป็นแฟนกันนอกจอจริงๆแต่ขอเบรกเอาไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าเธอเนี่ยมีหวานใจตัวจริงอย่างหนุ่มอ้ายอยู่แล้วงานนี้อย่างที่ว่าหนุ่มอ๋อมคงต้องรับประทานให้เอาไปตามระเบียบ แต่ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าสาวขวัญเขาก็ยังไม่เคยบอกสักทีว่าหนุ่มอ้ายเนี่ยเป็นแฟนบางทีเธออาจจะแพ้ลูกตื้อของหนุ่มอ๋อมก็เป็นได้ใช่ไหมล่ะคะนอกเหนือจากงานละครสาวน้อยคนนี้ก็ยังมีงานอื่นๆเข้ามาอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณาเอ่ยงานอีเวนต์เอ่ยเรียกได้ว่าเพียบแถมงานอีเวนต์แต่ละงานยังมีแฟนคลับตามไปให้กำลังใจสาวน้อยคนนี้แบบชิดติดขอบเวทีเลยนะคะและถึงแม้ว่างานเธอจะเยอะขนาดไหนสาวขวัญก็ไม่เคยทิ้งการเรียนนอกจากเธอจะเรียนจบปริญญาตรีแล้วเธอยังคว้าปริญญาโทมาให้ครอบครัวให้ชื่นอกชื่นใจอีกด้วยและแววๆมาว่าอาจจะมี plan ต่อปริญญาเอกในเร็วๆนี้อีกด้วยละค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่านางเอกดีกรีด็อกเตอร์เลยนะคะสำหรับแฟนๆที่กำลังคิดถึงเธอคนนี้ต้องบอกเลยว่าอีกไม่นานสาวน้อยคนนี้เขากำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่ที่ได้หวนมาประกบคู่กับพระเอกสุดหล่ออย่างพี่ตุ้ยธีรพัฒน์อีกครั้งซึ่งละครเรื่องที่ว่านั้นก็คือเรื่องไม่สิ้นไร้ไฟสวาทละครสุดดราม่าที่หลายๆกระแสเขา confirm ว่าเรื่องนี้สุดแซ่บแน่นอนค่ะเห็นว่าเร่งถ่ายทำกันแบบสุดๆงานนี้คงจะอดใจรอกันอีกไม่นานแล้วละค่ะและแม้ว่าเวลาจะผ่านมานานกว่า 20 ปีแล้วแต่เธอก็ยังสามารถโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงได้แบบสบายๆงานนี้คงจะเป็นเพราะความสามารถในการแสดงของเธอถึงแม้ว่าจะมีข่าวไม่ดีบ้างแต่ก็ไม่เคยทำให้เธอเนี่ยกระแสตกลงเลยสักนิดเดียวนี่แหละเนาะที่เขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อเป็นดาวอย่างแท้จริง เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวินาทีดาวของเราในวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงเต็มอิ่มไปตามๆกันและสำหรับครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนวันวานวินาทีดาวของซุปตาคนไหนขออุบไว้ก่อนแต่บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดนะคะ
เนาะ
เฮ้ยแบบมีความปลื้มว่าเธอสวยมาตั้งแต่เด็กเลยนะทำอะไรอยู่อะ
พยายามจะโพส
ปวดเอวเหรอปวดเอวปวดเอวก็บอก
ไม่แหมเอวมันแบบว่าแค่กระโปรงหลวมไหมคุณผู้ชม
นะ ทำไมนะปวดเอวปวดเอว อ๋อเปล่าแต่เพราะเป็นขวัญอุษามณ
พลอยเป็นขวัญ อุษามณีชอบมากลุคที่เขาแต่งตัวเป็นแบบว่าใส่แว่นสีปรอดแล้วก็ใส่เสื้อแบบเป็นครอปเงี้ยโชว์เอวเรียบเนียน
ี นี่แต่โอเคอะใครก็ได้เอาช่วยเอายาวเลยมันทาให้หน่อยนะให้หน่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดเห็นไหมตั้งแต่เล่นละครตอนเด็กจนโตขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
หน้าไม่เปลี่ยนเลยอะคือสวยยังไงก็สวยอย่างนั้นแล้วก็สวยกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆด้วยอะ
โอ้ ผิวอะตอนเด็กๆอะก็ขาวนะแต่โตมาทำไมเหมือนแบบมีความเปล่งประกายออร่านี่ไงดาวไงคุณผู้ชมวินาทีดาวที่เอามาฝากกันอะแต่ว่าคราวหน้าสัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้าเนี่ยจะเป็นของใครเดี๋ยวรอติดตามกันละกันค่ะ
ค่ะ ออร่า ใช่แล้วค่ะช่วงหน้านะคะยังมีเรื่องราวแซ่บๆต้องบอกเลยค่ะว่าห้ามเปลี่ยนช่องนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะฟังแซ่บ